เรื่องสุดท้ายแล้วค่ะ
อ้าวเรื่องสุดท้าย
โอเค
เพลงที่มาแรงในช่วงนี้รวมไปถึงท่าเต้น ใครเป็นลูกเสือรู้ดีเลยนะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะพาไปล่าสัตว์กันหน่อย ไปที่จังหวัดอะไรนะกำแพงเพชร
แพงเพชร
เมาคลีล่าสัตว์เมา
ไม่อันนั้นไม่ใช่หรอก
ไปกันที่พิธีเปิดฝึกอบรมลูกเสือมัคคุเทศก์ของสำนักงานกศนกำแพงเพชรครับ หลังจากท่านผอ.กศนจังหวัดกำแพงเพชรคุณคนึงนิตวันนิตกล่าวเปิดงานแล้ว ก็มีวิทยากรมาสอนเต้นครับ เรียกว่าละลายพฤติกรรมแล้วก็ยืดแข้งยืดขาไปในตัว เพลงนี้กำลังฮิตเลยใครใช้ TikTok รู้จักกันดีครับ เมาคลีล่าสัตว์
ล่าสัตว์ ข้าแทคานข้าแทคานถลกหนังมันออกมาหมด
แต่แล้วสงสัยได้ยินเสียงบ่นครับ บอกว่ามันไม่ทันสมัยเลย มันไม่เหมือนที่เห็นใน TikTok เลย ถามว่าวิทยากรรู้ไหมว่า TikTok เต้นยังไง ดูสิครับ Amazing จริง ๆ นี่แหละท่าเต้นเดิมมันไม่ฮิตเหรอ ต้องคิดใหม่เหรอคิดใหม่ทำใหม่เหรอ
อ๋อ ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรก็ไม่ได้เมาคลีไม่ได้เมาคลี
ไม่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 เอาเป็นว่าคิดนอกกรอบกันบ้าง
อย่า เอา